สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเราจะพบกับสีขาวครับผมโคตรเซียนอองลีครับ มืออันดับเก้าส่วนสีแดงคุณภัทรขุนทองคำครับผมมืออันดับห้า กระดานนี้ครับถูกบันทึกไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เชิญรับชมได้เลยครับ หลังจากที่เดินเปิดเกมมาได้สักพักใหญ่นะครับผมยังมองไม่ออกนะครับว่าโคตรเซียนจะเดินด้วยรูปหมากอะไรแต่ว่าทางคุณภัทรครับผมใช้ม้าเทียมแน่นอนนะครับ โคตรเซียนนะครับผมเดินเหมือนตั้งใจจะเล่นหน้าเบี้ยเป็นหลักในการบุกก่อนนะครับผมแต่ว่าคุณภัทรก็สลับม้านะครับผมมาเตรียมทำการบุกเหมือนกัน ในการเริ่มต้นเกมนี้นะครับผมสังเกตได้ว่าทั้งสองท่านนะครับผม ดูเชิงกันนานพอสมควรนะครับก่อนที่จะเริ่มทำการโจมตีใส่กัน ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนที่เซียนทั้งสองนะครับผมจัดรูปหมากกันอยู่เนี่ย ผม บางครั้งผมก็มองไม่ออกนะครับว่าเขามีวัตถุประสงค์อะไรนะครับผม เอาละครับผมโคตรเซียนครับเป็นฝ่ายเริ่มเปิดกินก่อนนะครับผมกินเข้าไปที่ชอชิงห้านะครับผม คุณภัทรครับใช้เบี้ยกินกลับ โคตรเซียนครับผมกินที่เบี้ยงองูห้าไปอีกตัวหนึ่งครับผม งานนี้คุณภัทรใช้โคนกินครับ โคตรเซียนครับผมจึงเอาโคนขึ้นมาผูกเบี้ยคว่ำเอาไว้อีกทีนึง แต่ว่า คุณภัทรครับผมเอาเรือมาเป็นเรือคู่ด้านหลังเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าจะทะลุถึงกันหรือไม่ ต่อมาครับผมโคตรเซียนนะครับ ทิ่มเบี้ยไล่โคนครับผม ฝั่งสีแดงครับ คุณภัทรกินโคนเข้ามานะ และคุณภัทรครับผมก็อ้อมม้ามานะครับผม คิดว่าคงจะกินที่เบี้ยฉอสี่นะครับผม แต่ว่าโคตรเซียนนะครับ กินตัดเข้าไปก่อนที่เบี้ยฉอห้า ดังนั้น จำนวนปากจึงมาเป็นฝ่ายของคุณภัทรนะครับ โคตรเซียนนะครับผมต่อทอนลดตัวหมากลงอีกแล้วนะครับผม ต่อมาครับผม คุณภัทรครับแลกเรือกับโคตรเซียนนะครับผม คุณภัทรนะครับผมเดินม้ากลับมานะเพื่อจะจับเบี้ยครับผม โคตรเซียนครับผมก็ตัดสินใจเอาม้าไปผูกเหมือนกัน ต่อมาครับคุณภัทรเอาเรือมาจับเบี้ย แต่ว่าโคตรเซียนครับก็จะกินเบี้ยตัวตัวกันไปแทนนะครับไม่ได้ผูก คุณภัทรครับผมชวนต่อเรือนะครับ แต่ว่าโคตรเซียนไม่เอานะครับ จับเรือหนี จากนั้นครับผมคุณภัทรก็หมุนม้านะครับ ต้องการมายืนที่แท่นหมาก โคตรเซียนก็เลยจะเอาเม็ดมาขวางไว้ แต่ไม่ทันนะครับผม ม้าของคุณภัทรได้ขึ้นมายืนซะก่อน และเป็นอีกทีหนึ่งนะครับผมที่ คุณภัทรเอาเรือมาจับเม็ดตัวที่ขาด และโคตรเซียนนะครับ ถามต่อเรืออีกครั้ง คราวนี้ คุณภัทรครับต้องหนีม้าก่อน แล้วก็ค่อยต่อเรืออีกทีหนึ่งครับ คราวนี้ครับผมเป็นตาโคตรเซียนแล้วครับ ที่ขยับขุนขยับม้ามาทำเกมบุกนะครับ แต่คุณภัทรครับผมก็เอาเม็ดนะครับมาผูกม้าเอาไว้ ส่วนโคตรเซียนก็พยายามหาช่องทางเพื่อที่จะไปกินเบี้ยตัวหลัง ม้าของคุณภัทรนะครับที่ยืนอยู่ที่ช่องช่องคอแปดนะครับผมเป็นตาที่ทำให้ไม่สามารถกินเบี้ยได้นะครับผม ตอนนี้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายก็พยายามหาช่องทางทำเกมนะ โคตรเซียนนะครับผมเนื่องด้วยตัวหมากน้อยกว่านะก็เลยพยายามจะใช้ขุนในการไล่กินเหมือนกัน และ คุณภัทรครับผมก็หาช่องทางกินเบี้ยหลังของ โคตรเซียนจนได้ และตรงนี้ครับเป็นอีกหนึ่งตาครับผมที่โคตรเซียนตัดสินใจนะครับผม ครับก็น่าจะยอมเสียม้าเพื่อกินสองนะครับ จากตรงนี้ลุ้นกันครับว่าเซียนท่านไหนจะเป็น ผู้ชนะในกระดานนี้ครับผม ครับ คุณภัทรครับผมก็ยกม้าทั้งสองตัวนะครับ มากดดันพื้นที่โคตรเซียนเป็นอย่างมาก ครับ และสุดท้ายครับผมโคตรเซียนก็ขอยอมแพ้ที่กระดานนี้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ